เฮ้ยเหนื่อย ไปละ โอ้ กำลังวิ่งดูพ่อค้าตัวตึงมาขายของ ขายอะไรเนาะกัน ไปถามดูก่อนนี่ ทำไมไม่เรียกสองตัวเนี้ย ออกเรียกกันนะอือ มีอะไรมาขายบ้างวันนี้
มะม่วง มีต้มไก่ แกงปลาดุกจ้าแล้วก็มีอะไรอ่ะ ต้มไอ้ ปลากาย ต้มยำปลากาย
ต้มปลากาย
ต้มยำไอ้ลูกชิ้นปลากาย
ต้มยำ ขนมมีข้าวต้มกับไอ้
ต้มเนี่ย
กับไอ้นี่มูลข้าวเหนียว
น้ำมัน
ไอ้ข้าวเหนียวมูลกับไอ้มะม่วง สองอย่างเนาะ
จ้ะ
โอเคอันนี้ขายกล่องละกี่บาท
อันนี้ยี่สิบจ้ะแต่จะบอกเลยนะว่าอาผมเอาข้าวเหนียวเก่าข้าวเหนียวใหม่มานั่นมันจะสุกๆดิบ
อ๋อสุกๆไปดิบ
ๆจ้ะ
จะกินไหนบอสสุกๆดิบ
กันแล้ว
<laughs> พ่อค้า
เอาพูดตรงเนาะ
สุกๆดิบ
จะโกหกลูกค้าทำไมล่ะ
ข้าวต้มมัดละกี่บาท
ต้มไม้ละสิบบาทจ้ะ
สิบบาทเนาะ
จ้ะ
โอ้พ่อค้าถ้าพูดอย่างนี้จะขายได้ไหมเนาะ
พูดตรงอ่ะจะโกหกลูกค้าไหมอ่ะ
ข้าวเหนียวมูลสุกๆดิบๆ
ข้าวเหนียวเก่าข้าวเหนียวใหม่ผสมกัน
เออเอาอะไรอีกกันนะจะแกะอะไรอีกกันนะ
กินแล้วไม่อืดในท้อง ก็ดูแลสุขภาพอยู่แล้ว
โอ้โหหลังสงกรานต์มันนี้ดูแลสุขภาพทุกวันเลยเนาะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้สุดไปหลายวัน
โอ้โห สุดไปหลายวันนอนไปหลายวัน โอ้ เป็นไงหวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบจ้ะ
โอ้ชื่นใจ
ชื่นใจชื่นใจ
อยู่ได้ทั้งวันและทั้งคืน
ทั้งวันทั้งคืนเนี่ย
นะฮะเดี๋ยวไปเอาตังค์มาซื้อขนมก่อนนะครับ
ครับผม
กี่ผ่านจุดรักษาสุขภาพมาเมื่อกี้
ฮะ
ผ่านด่านจุดรักษาสุขภาพมาเมื่อกี้
เรียบร้อยแล้วจ้ะเนี่ย
นู่น
ไปแล้วเนี่ย
เอา เอาถึงไปเอาทางนู้นทางนู้นเอาทางนี้ไปเหรอ โดนดึงเยอะ
มันดึงนี่โหด่านด่านหนักมากเลยด่าน
ด่านหนักมากเลย
เดี๋ยวเจอด่านหนึ่ง
เดี๋ยวจะมีด่านใช่ไหม โอ้ย หวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบจ้า
นู่นด่านอยู่ตรงนี้ครับท่านผู้ชมฮะนู่นนะ ด่านเข้ามาแล้วก็จะ
สองคนเลยอะ
ด่านอยู่ตรงนั้นนะด่าน เหลือสองคนนะครับดักไว้
ปกติด่านเดียวคนเดียว
วันนี้สองคนใช่ไหม
วันนี้สองซ้อนเลยจ้ะ
เออเกือบบทครึ่งขวดเลยไง
ว่าจ่าดูเลยจะพอมาโล
จะบอกว่าน้องมือนี่กู
หมดแล้ว หมดแล้ว